สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครูหยากับแม่ลีมาดูสวนยางพารานะคะ จะมาแซะต้นยางแล้วก็ฉีดน้ำหมักกันเชื้อรานะคะ ให้กับต้นยางด้วยนะคะ นี่แม่ลีก็จะแซะนะคะ ตรงง่ามขาคบ
แซะแล้วค่ะ
ตรงขาคบไม้นะคะ มันก็จะมีเปลือกยางที่ตายนะคะคุณครูสะเอ็มบอกว่า เป็นแหล่งสะสมเชื้อรานะคะ ทำให้กิ่งยางร่วงลงมาแบบนี้นะคะ กิ่งเล็กกิ่งน้อย
แซะแซะแซะ
ร่วงลงมานะคะ แม่ลีก็จะแซะนะคะ ก่อนฉีดปุ๋ยนะคะบำรุงต้น
แซะตรงนี้นะคะแซะออก
ป้องกันเชื้อรา ต้นนี้นะตรงโคนเลยนะคะ ค่ะ ก็จะแซะออก ถ้าปล่อยไว้นะคะลำต้นอาจจะ
ขยายตายเพิ่ม จะตายเพิ่มเรื่อยๆ
นี่คือการแซะนะคะ อันนี้ก็เนื้อตายเยอะเลยนะคะ ลำต้นก็ เกือบจะไม่รอดนะคะแต่ก็ยังกรีดได้อยู่ แต่เราจะลองแซะดูนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำหมักดู ว่าพอจะฟื้นฟูได้ไหม โอบต้นใหญ่ดูนะ20 ปีฮะ ต้นเก่า
ต้นใหญ่มากๆ นี่แซะออก
ยางเราก็ไม่ได้เก่ามากนะคะก็กรีดได้ประมาณ3 ปีแต่ว่า ก็จะมีกิ่งยางร่วง พอสมควรนะคะนี่นะคะ ต้นนี้ก็ไม่ได้กรีดนะรู้สึกต้นจะงองุ้มอันนี้ต้อง รักษา สภาพเลยนะ ลองดูว่า พ่นไป1 ปี 2 ปีต้นนี้จะฟื้นคืนไหมฮะเป็นเอกลักษณ์ ของสวนยางเราเลยต้นโค้ง เลยทีเดียวนะคะ ในคุณแม่ลีนะคะ ความสะอาด ด้วยความใจเย็นเลยทีเดียวนะคะคุณแม่ลีของเรา ใส่แว่นตาด้วยนะคะ
อันนี้ไม่ได้เอาแว่นตามานี่
เพราะว่าป้องกันเศษไม้
ฝุ่นละออง
นะคะ
ฝุ่นเยอะเลยนี่นะ
เศษไม้ที่จะร่วงหล่นลงมานะคะ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆใช่ไหม ต้นนี้ก็กิ่ง จะมีรอย
ตอนนี้คุณครูก็กำลังแซะอยู่
ทดลองดูนะคะ
นี่
อันนี้ก็เป็นสวนของคุณยายเองนะคะ
สูงมาก นี่ก็คุณครูกำลังแซะอยู่นะคะ นู่นสูงลิบเลย
ตรงคาคบไม้นะ
ที่
มันจะมีรอย แตก
นี่ค่ะ หน้ายางแตก หน้ายางตายค่ะคุณครูก็กำลังเอาเสียมแซะค่ะ
แซะค่ะแซะ ตรงไหน
แซะตรงที่มันตายนะคะแล้วก็ฉีดพ่น ยา
อันนี้ก็ตรงนี้แหละ
นี่ค่ะมีตรง
ตรงง่าม
ง่ามไม้นะคะมันจะมีรอยแตกรอยตายค่ะเราก็แซะออกก่อนที่เราจะฉีดยานะคะ
เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค
นี่ค่ะ สูงอันนี้สูงมาก เราก็ เอาเสียมมาด้ามก็สั้นค่ะ
แล้วก็มีอุปสรรคนะคะเสียมเราด้ามสั้นเกินไปนะคะ แต่เรามีต้นไผ่นะคะ อันนี้ก็จะไปตัดมีไผ่ที่ตัดไว้แล้ว อันนี้ก็เลยไปตัดต้นไผ่มาต่อด้ามเสียมนะคะ ให้ยาวขึ้นนะคะ อย่างตรงนี้กิ่งก็หัก ลงมาเลยนะคะ
นี่ค่ะกำลังแซะอยู่นะคะ
ตรงขาคบไม้นะจะมี เนื้อยางที่แตกนะคะ ก็จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะ แล้วก็มาแซะค่ะ แซะออกค่ะ
ไม่เอาแว่นตามา
ไม่งั้นกิ่งก็จะร่วงนะคะ เนี่ยนะคะกิ่งก็เยอะอยู่อายุ เศษอันนั้นนะมันทิ่ม นี่นะคะ พ่อน้องเซเว่นนะคะมาช่วยฉีด ต้นนี้ก็จะมีรอยดำนะคะ น้ำยางไหลลงมาเราก็จะฉีด ขึ้นไปนะคะ กลิ่นน้ำยานี่ก็หอมฟุ้งทีเดียวนะคะ เครื่องฉีดเราก็ใช้แบบ มีแบตเตอรี่นะคะ20 ลิตรนะคะ